ไฟ UFO ร้านผมนี่ดูดูความสว่าง โอ้โหดูดูดูส่องสว่างทะลุกำแพงดูกำแพงดูแสงที่กำแพงดูดูร้านผมอ่ะอันนี้ค่าไฟสามร้อยกว่า กับ ไฟ UFO ร้านทั่วไปตามท้องตลาดอ่ะดูดูแสงที่กำแพงโอ้โหดู ดูแสงที่กำแพงไม่เคยสว่างอะไรเลย ค่าของไฟคือแปดสิบหกครับอ่ะดูเนี่ยดูร้านทั่วไปจะได้อย่างนี้อ่ะมาดูร้านผม ร้านผม โอ้ยสว่างสว่างอันนี้แบบ มันเลือนเลือนนะเห็นปะ มันแบบมันไม่สว่างจ้าเท่าอันเมื่อกี้ อ่ะมาดูร้านผมใหม่ครับ นี่ครับ ดูครับ สว่างจ้ากว่ากันเยอะเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเห็นปะมืดพอมีปุ๊บเนี่ยสว่างแบบจ้าเลยอ่ะไม่มีเนี่ยนะไม่มีไฟ มีไฟอ่ะดู ดูความจ้าของมัน ไม่มีไฟ มีไฟ อ่ะมาดูตัวเก่ากันอีก ถ้ายังไม่เห็นหรือว่าแบบมองไม่ทันอ่ะ ดูนะครับ มีไฟ ไม่มีไฟ มีไฟดูครับแบบ มันไม่ได้จ้าเหมือนอันแรกอ่ะเออ ร้านผมตามสเปคเขียนไว้พันวัตต์ไม่ต้องห่วงครับแต่เป็นพันวัตต์ที่สว่างดูดิร้านทั่วไปเขียนกัน หนึ่งหมื่น วัตต์ สองหมื่น วัตต์ สามหมื่น วัตต์ สี่หมื่น วัตต์ ห้าหมื่น วัตต์ไม่รู้มันไปถึงแสนวัตต์ยังเนี่ย ไอ้ไอ้อย่างเงี้ยบางร้านเขียนแสนวัตต์ก็มีแต่ดูความสว่าง ลิบหลีลิบหลีลิบหลีแสนวัตต์ลิบหลีไม่สว่างที่สำคัญแบตน้อยกว่า ฮะร้านทั่วไปอาจจะขายกันประมาณพันสองพันสามอะไรอย่างเงี้ย แสนวัตต์พันสองอุ้ยถูกซื้อแสนวัตต์แสนวัตต์มาพันสองพอซื้อมาดูความสว่างได้แค่นี้ ส่วนร้านผม พันวัตต์ หนึ่งอันหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทพันวัตต์บางคนบอกโอ้พันวัตต์ขายตั้งพันห้านี่ครับดูพันวัตต์พันวัตต์พันห้ามันสว่างไหมล่ะครับ กับดูครับ หมื่นวัตต์แสนวัตต์ของท่านดูหมื่นวัตต์แสนวัตต์ของท่าน มันสว่างไหมล่ะครับหมื่นวัตต์แสนวัตต์นะหมื่นวัตต์แสนวัตต์อันละพันสองเพิ่มเงินอีกสองร้อยร้อยสองร้อย เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย เพิ่มอีกแค่สองร้อยสองร้อยครับ ย้ำว่าเพิ่มอีกประมาณสองร้อยเนี่ยอันนี้มันขายกันพันสองพันสามอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยหลายคนก็ไปซื้อกันฮะ ผมก็ซื้ออย่าว่าแต่ท่านเลยผมก็ซื้อเนี่ยผมซื้อเนี่ยซื้อมาซื้อมาแล้วโอ๊ยมันทำไมถูกจังลองซื้ออันละพันสอง โอ้ห่วยแตก แทบจะทิ้งแต่ก็เสียดายก็เก็บไว้เป็นไฟลิบหลี่ลิบหลี่ แล้วพอมาดูอันนี้พันวัตต์ พันวัตต์พันสี่เก้าเก้าหนึ่งอันพันสี่เก้าเก้าสองอันสองพันเจ็ดเก้าเก้าเออ สองอันตกอันละพันสี่ เนี่ยดูดิ ผมลองซื้อมาเอ๊ะมันแพงกว่ามันดียังไงเนี่ยมันแพงกว่าเพราะว่าเนี่ยแสงมันจ้ากว่าเห็นปะแสงมันจ้ากว่าเนี่ยมาดูอันนี้ ดูอันนี้ ถูกอันถูก ผมก็โอ้โหด่าตัวเองเพิ่มเงินอีกสองร้อยเนี่ยเนี่ยอันนี้แบบกลัวเห็นแค่ของถูกไงซื้อดูดิสว่างสว่างไหมล่ะ เพิ่มอีกสองร้อยเนี่ยเอาอันนี้ไปเลยสว่าง เนี่ย UFO ร้านผม test คุณภาพ และผมไม่ได้โม้ครับ ร้านผมมี UFO test มาแล้วหลายตัวมากเอาเอาไปให้เพื่อนอะไรบ้างแต่ก็ตอนนี้ที่โอเคที่สุดคือตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสองตัว สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทท่านบอกอุ้ยร้านนู้นขาย พันสองร้อย หมื่นวัตต์นะหมื่นวัตต์ก็จะได้อย่างเงี้ยเออท่านจะเอาหมื่นวัตต์อย่างงี้ไปละเนี่ยหมื่นวัตต์หมื่นวัตต์ เอาอย่างงี้ไปละหมื่นวัตต์นะ หมื่นวัตต์พันสองพันสามโอ้ยทิ้งโยนทิ้งเลย เนี่ยกับพันวัตต์ พันวัตต์พันสี่พันห้า เนี่ย มันสว่างกว่า มันสว่างกว่า ฮะสุดยอด อ่ะมาดูรีโมทกันนะครับนี่คือรีโมทครับอ่ะรีโมทครับตุ่มนี้นะครับ จะเป็นตุ่มเปิดสว่างจ้าสี่ชั่วโมง หลังจากสี่ชั่วโมงก็จะเป็นเปิดโหมดเรดาร์ตลอดทั้งคืนโหมดเรดาร์คือเป็นคนเดินผ่าน แล้วจะสว่างจ้าถ้าคนไม่เดินผ่านก็สว่างเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวจะกดให้ดูว่าเรดาร์กับไม่เรดาร์ต่างกันยังไงส่วน ส่วนตุ่มนี้ ตุ่มเปิดไฟ full สามชั่วโมง อันนี้เปิดไฟ full ห้าชั่วโมงอันนี้ไฟ full แปดชั่วโมงเออก็ถ้าแปดชั่วโมงเราเปิดหกโมงเช้าแล้วปะมันก็จะถึงประมาณตีสองตีสองตีสามเออมันก็จะดับแต่แนะนำให้ใช้อันนี้เพราะว่าเรดาร์ต่อให้มันไม่มีคนเดินผ่านมันก็สว่างตุ่มอันนี้ตุ่มเรดาร์ตลอดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเรดาร์ไม่เรดาร์ต่างกันยังไง นี่คือสว่างจ้าครับ เนี่ย อันนี้คือสว่างจ้า เดี๋ยวรอสักพักมันก็จะสว่างน้อยๆ เนี่ยครับมันก็จะสว่างน้อยๆแต่ก็สว่างอยู่แต่เนี่ยผมแนะนำเนี่ยโหมดนี้ดีกว่า เนี่ยสี่ทุ่มเนี่ย สี่ เอช ก็คือมันจะเริ่มเปิดติดช่วงนี้มันมืดช้าเนาะก็เปิดติดประมาณทุ่มนึง ถึงห้าทุ่ม แบบเปิดจ้าสุดเลยนะถึงประมาณห้าทุ่มหลังจากห้าทุ่มก็หรี่ลงคนไม่ผ่านไปแล้วก็เห็นคนไม่มีคนผ่านไปผ่านมาก็หรี่ลงเอออันนี้มันเป็นความจริงของไฟโซล่าเซลล์บางร้าน บางร้านโฆษณาว่าสว่างทั้งคืนผมก็มีครับตัวสว่างทั้งคืนตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ก็สว่างทั้งคืนแต่ไฟโคตรลิบหรี่เลยคืออย่าใช้คำว่าไฟสว่างทั้งคืนใช้คำว่าไฟติดที่ระดับลิบหรี่ทั้งคืนดีกว่าเพราะว่าผมวัดแสงไปให้ดูแล้วว่าตัวเนี้ยค่าแสงมันอยู่ที่ประมาณแปดสิบกว่าส่วนตัวเนี้ยค่าแสงมันอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่ามันสว่างตัวเนี้ยมันสว่างมากกว่าตัวนี้สี่เท่า ซึ่ง มันได้ขนาดนี้มันโอเคแล้วเพราะถ้าเกิดมันลดลงความสว่างเท่าตัวเนี้ยมันก็อยู่ทั้งคืนได้ท่านเลือกเอาจะลิบหรี่ทั้งคืนหรือจะเอาสว่างสี่ชั่วโมงหลังจากนั้นก็เป็นโหมดเรดาร์ที่คนเดินผ่านมาก็ยังสว่างอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสองตัว สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ตกตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวหนึ่งก็ หนึ่งพันห้าร้อย แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลย ราคานี้รวมค่าจัดส่งแล้ว นี่นะครับเป็นเครื่องวัดแสงเราเอาไฟมาอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วเราก็วัด อ่า เนี่ยครับไฟ เนี่ยเนี่ยครับเครื่องวัดแสง วัดปุ๊บอ่าแล้วผมก็ล็อกค่าไว้ปึ๊กอ่า ล็อกค่าไว้ครับเรามาดูค่าของไฟครับ นี่ครับ ค่าของไฟคือแปดสิบหกครับ ไอ้ดวงนี้แปดสิบหกครับค่าของไฟอ่ะเรามาดูอีกดวงนึงครับว่าค่าของไฟกันเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวผมปลดล็อกก่อน เนี่ยถ้าเกิดปลดล็อกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เห็นปะ การนี้ก็คือถ้าเกิด ไม่มีไฟก็ประมาณยี่สิบเจ็ดค่าแสงประมาณยี่สิบเจ็ดอ่ะ เมื่อกี้มีแสง เนี่ยถ้าเกิดอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงหน้ากล้องเนี่ยค่าแสงประมาณยี่สิบ สามสิบอะไรประมาณเนี้ยแต่หน้าไฟเมื่อกี้ เท่าไหร่ไว้นะนั่นแหละเท่านั้นนะแปดสิบกว่าเออ อ่ะต่อไปมาดูอีกอันนึงครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูจะๆเลยเอาอันนี้ไปเก็บครับ เอาอันนี้ไปเก็บอ่ะปิด แล้วก็เอาอันนี้มาตั้งแทนครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูฟันว่าค่าไฟมันจะขึ้นเวอร์ขนาดไหน นี่ครับ ยืนอยู่ตำแหน่งเดิมครับ อ่ะ เรามาดูกันครับนี่ครับ เมื่อกี้ค่าไฟสามสิบอันนี้ค่าเอ้ยไม่เมื่อกี้ค่าไฟแปดสิบอันนี้ค่าไฟสามร้อยกว่า สามร้อยกว่าตีเป็นประมาณสามแปดแปด แปดสี่สามสิบสองสว่างกว่ารุ่นทั่วไปสี่เท่าวัดให้ดูกันจัดๆฉะนั้นครับรุ่นรุ่นที่ทั่วไปตามท้องตลาดที่บอกว่าหมื่นวัตต์แสนวัตต์โกหก ไอ้รุ่นเนี้ย รุ่นนี้ครับ หมื่นวัตต์มันบอกว่าหมื่นวัตต์ เอาเข้าจริงๆมันเขียนเลขเลขแบบหลอกให้คนซื้อคนซื้อเฉยๆเห็นไหมครับหมื่นวัตต์เมา โกหก มันเขียนเลขให้เห็นโอ้หมื่นวัตต์มันต้องสว่างแน่เลยเท่าที่เห็นครับแต่นี่ครับ ไม่ต้องไปสนใจเลขวัตต์ครับมันเขียนไว้แค่พันวัตต์แต่เป็นพันวัตต์ที่สว่างไหมล่ะครับ ท่านจะเอาอยัางไงครับหมื่นวัตต์ที่ความสว่างกระหลัวหรือพันวัตต์ เลือกเอาครับ ใครว่าร้านผมขายแพงผมบอกได้เลยครับไม่แพง ไอ้ไอ้หมื่นวัตต์ราคาพันสอง บอกอุ้ยถูกร้านผมเนี่ยขายพันวัตต์ราคาพันสี่พันห้าบอกแพง เป็นไงครับพันสองความสว่างกระหลัวมากแต่อันนี้ดูดิเออเลือกเอาอะเลือกเอาจะเอาอันไหนเนี่ยระหว่างสว่างดูส่องกับแพงส่องกับกำแพงเนี่ย โอ้โหสว่างอะดูพันวัตต์นะพันวัตต์นี่คือพันวัตต์ของผม มาดูหมื่นวัตต์หมื่นวัตต์แสนวัตต์อะไรทั่วไปดูกำแพงเห็นปะ ไม่ไม่สว่างดูดิดูความ สวัสดีครับเรามาดูกันครับว่า UFO ที่ผมขาย กับเจ้าอื่น มัน ต่างกันยังไงอะ อันนี้ครับอันนี้ที่ผมขายอันนี้เจ้าอื่นอ่ะมาดู UFO ตัวที่ผมขายก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ขายให้ดูเลยครับว่าแบตจำนวนกี่ก้อน ราคามันทำไมต่างกันเล็กน้อยเนี่ยก็แน่นอนครับรุ่นนี้มันสว่างมันสว่างกว่าและที่สำคัญครับแบต ก็เยอะกว่าอ่ะเรามาดูกันครับแกะให้ดูกันจะๆเลยครับ นี่ครับเห็นปะครับ แบตข้างในผมแกะด้านผิดว่ะ เดี๋ยวไปแกะอีกด้านนึงก่อน ด้านนี้มันไม่ค่อยเห็นแบตชัด ต้องแกะอีกด้านนึง นี่ครับ ไฟ UFO ที่ผมขายเห็นปะครับ แบตสี่ก้อนครับเห็นปะครับ สีฟ้าฟ้าสี่ก้อน เนี่ยนับเอา หนึ่งสองสามสี่เนี่ยมันจะเป็นแบบ เนี่ยเขาเรียกว่าแฟลตสี่ก้อน ดูขนาดจำขนาดไว้ก็ได้ครับเนี่ยครับแบตสี่ก้อนที่ผมขายมาดู เจ้าอื่น เจ้าอื่น นี่ครับ เจ้าอื่นมีแค่สามก้อนแกะผิดอีกแล้ว เอาใหม่ นี่ครับ ฮะ มาดูครับ เจ้าอื่นเห็นไหมครับ มีแบตแค่สามก้อนมันสั้นกว่าเห็นปะมันจะเป็นนูนๆสามอันหนึ่งสองสาม เนี่ย เห็นแก่ของถูกมันก็ใส่แบตมาให้น้อยทั้งๆที่อันขนาดเท่ากันดูของผมครับหนึ่งสองสามสี่เห็นปะ แบตสี่ก้อน แบตต่างกันอ่ะ แล้วก็จำนวนไฟครับนี่ครับเนี่ย จำนวนไฟเนี่ย แอล อี ดี ทั้งสิ้นหกร้อยดวงเนี่ย ไฟ แอล อี ดี ทั้งสิ้นหกร้อยดวงอันนี้ร้านผมซึ่งมันสว่างครับ อ่ะสำหรับราคาครับอันนี้ อันละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษครับตัวโชว์ ตัวโชว์ก็คือตัวเนี้ย ถ้าท่านอยากได้ตัวโชว์ผมลดให้ ร้อยหนึ่ง ตัวโชว์ลดให้ร้อยหนึ่งเหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ตัวโชว์มีแค่ตัวเดียวครับ ตัวโชว์มีแค่ตัวเดียว ซึ่งการใช้งานปกติแต่มันมีตำหนินิดหน่อยอะตำหนิของตัวโชว์คือหนึ่ง เนี่ยไขน็อตไปแล้วก็เห็นกันอยู่ แล้วก็สอง เนี่ยมันมีตรงนี้เนี่ย ผมไปทำขูดผนังหน่อยนึง เนี่ยมันจะเป็นเป็นรอยขูด แต่มันก็ไม่มีผลต่อการใช้งานเออผมไปทำขูดผนังหน่อยหนึ่งมันก็เป็นรอยถลอก ก็ถูกกว่าร้อยหนึ่งประกันหนึ่งปีเหมือนกันตัวโชว์ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ตัวจริง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ส่งฟรีเก็บปลายทาง ย้ำส่งฟรีเก็บปลายทางนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เฉพาะตัวนี้ตัวโชว์มีตำหนินิดหน่อยลดให้ร้อยหนึ่งใช้งานได้ปกติ พึ่งเนี่ยเพิ่งได้มาแล้วก็เอามาแกะถ่ายโชว์เดี๋ยวก็จะเอาไปเก็บแล้วยังไม่ได้ติดตั้งตากแดดตากฝนเลย อ่ะรีบรีบนะตัวโชว์มีตัวเดียวไม่รู้จะมีคนซื้อเปล่าไม่มีคนซื้อผมก็ใช้เองอ่ะเออ อ่ะ สำหรับท่านที่สนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยคุ้มครับเนี่ยพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบางคนบอกว่าร้านอื่นขายพันสองพันสามเองเนี่ยพันสองพันสามก็ได้ ของที่ไม่สว่างแล้วก็แบตที่น้อยกว่า ของถูกและดีไม่น่าจะมีอยู่จริงนะเออ ถ้ามีอยู่จริงผมก็เอามาขายแล้วแต่เนี่ยผมแกะให้ดูว่ามันราคามันสูงกว่าที่อื่นนิดหน่อยแต่ คุณภาพมันดีกว่า สนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลย ขอบคุณครับ